มาดูต่อนะครับในข้อที่19 19 ในที่นี้ของพี่จิวเขาบอกว่าเมทริกเป็นเอกลักษณ์จัตุรัสโอเคเมทริกจัตุรัสเนาะจัตุรัสแปลว่าแถวกับหลักต้องเท่ากันเอกลักษณ์มิติต้องเท่ากันสมมุติเลย สมมุติง่ายๆเลยเอาเป็นแบบ2คูณ2 1คูณ1อย่าเอา3คูณ3นะเยอะไป เขาบอกพิจารณาข้อความต่อไปนี้กำหนดเลยอะไรก็ได้ กำหนดเลยอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าพี่ได้ว่าเฮ้ยเขาบอกว่าไอเนี้ย A กับ B เท่ากันแล้ว B เท่ากับ C ไหมพยายามจับผิดมัน พยายามจับผิดมัน
ไม่
หรือ พี่จิวอาจจะใช้คำนี้ก็ได้แป๊บนึงนะเขาถามว่ามันจะต้องเท่ากันไหมเช่นพี่บอกว่าอันเนี้ยทำไมข้อแรกอ่ะไม่ใช่เพราะอะไรรู้ปะ ถ้าเราบอกว่าเอา A inverse คูณเอา
ก็เป็นศูนย์
A inverse คูณกระจายเข้าไปปุ๊บใช่ไหม ปรากฏว่าเราหักล้างกันได้ปะหักล้างมันจะได้
ได้
b เท่ากับ c เลยทันทีซึ่งมันถูกแต่ ในที่เนี้ยมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่พี่เคยบอกให้นึกเชื่อครั้งหน้าให้เป็นจริง ถ้าอะไรนะ A เป็นอะไรนะ
ถ้า A เป็นแมทริกซ์ศูนย์
เป็นเอกลักษณ์ ถ้า A เป็นเอกลักษณ์ก็คือ1 0 0 1อะไรเงี้ยปรากฏว่าอะไร1คูณอะไรได้ตัวมันเองถูกไหม ถ้า 1คูณอะไรได้ตัวมันเองแสดงว่าอะไร
อืม B ก็เท่ากับ
แสดงว่า
C
B กับ C เป็นยังไงนะ
เท่ากัน
เท่ากันและ B กับ C ก็เท่ากันไหม
เท่า
ก็ถือว่าถูกปะ
ถูก
ก็ถือว่าถูกถูกไหมอ่ะหรือ มีอะไรอีกไหมแป๊บหนึ่งนะถ้าเมทริกซ์ A เป็น
ศูนย์
ถ้าเมทริกซ์ A เป็น0อันนี้ชัดปะ
ชัดเจน
ว่าไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ถ้าเป็นเอกลักษณ์ยังรอดถ้าเอกลักษณ์ยังรอดนะอ่ะฮะแต่อ่ะเราพยายามอย่าเพิ่งรีบจับผิดนะต้องค่อยๆวิเคราะห์หน่อยเพราะโจทย์แบบนี้มันจะยากนิดนึง
ใช่
แต่ถ้า A ของเราเป็นเมทริกซ์0นะ0หมดเลย0คูณอะไรก็ได้0ปรากฏว่าอะไรแสดงว่า B ก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ C เพราะว่าก้อนหน้ามันคือ0เท่ากับ0แล้ว นะครับแสดงว่า B กับ C เรายังไม่รู้เลยแสดงว่าข้อนี้ผิดครับถ้าการที่ข้อนี้ผิดปุ๊บแปลว่าพี่ตัด choice 5เวลาทำยาพยายามไม่ชัวร์ข้ามข้อย่อยนะข้ามข้อย่อยไปก่อนแล้วใช้เทคนิคตัด choice ก่อนเหลือแค่ไหนไม่เป็นไรยังไม่ได้คำตอบไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สอนวิธีการเดาให้อีกทีหนึ่งนะครับต่อไป a ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ i a กำลังสองเท่ากับ i สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไรเราต้องไปสมมติก่อนอะไรคูณกันได้ i หรือ
เออ
บอกว่าเอกลักษณ์แม่งเลยได้ไหม
ใช่
ถ้าก็คือเอกลักษณ์ คือเอกลักษณ์ เพราะฉะนั้น a ของเราก็คือเอกลักษณ์เลยแล้วกัน ถ้าอย่างนี้แสดงว่า inverse ก็ได้เอกลักษณ์ถูกปะ
เอกลักษณ์ใช่
ก็ถูกไหมก็ถูกเอกลักษณ์ของเราไม่ใช่ศูนย์เป็นศูนย์รอดแปลว่าขอไข่ถูกปะ คิดว่าน่าจะใช่ละเพราะว่าหนูแทนยังไงก็ไม่มีทางที่จะแบบ a กำลังสองได้ i มันก็น่าจะเป็นเอกลักษณ์บีบให้ใช้เป็นเอกลักษณ์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่ตัด choice หนึ่งทิ้ง คราวนี้พี่ได้อย่างนี้แล้วนะต่อมาไปดูต่อ ต่อมาเชื่อครับว่าถ้าแล้วเหมือนเดิมครับ a คูณ b ได้ i และอันนี้แสดงว่าข้อขอควายพี่จิวเอามาลิงก์กันลูกเขาบอกว่ามันได้เท่ากับ i แสดงว่าพี่จิวได้ว่าอะไร a คูณ b เท่ากับ i เท่ากับอะไร c คูณ a ปะ
อืมฮึ
แสดงว่าแม่งเท่ากันหมดและหลังจากนั้นทำไงต่อเขาบอกว่าอย่างนี้แสดงว่าพี่รู้เลยว่า เฮ้ย มันตีความได้ยังไงบ้าง เขาบอกว่า B จะเท่ากับ C จริงไหม
จริงเพราะว่าถ้าเรา take
อ่ะอธิบายมา
inverse
ถ้าเรา take B inverse ใช่ไหม
B อืมฮึ
take B inverse เข้าไปในเข้าก้อนหลังเนี้ยนะ
ใช่
และคู่กับก้อนไหน
คู่กับก้อน I
คู่กับก้อน I แบบนี้นะ ถ้าสมมติได้ว่า take B inverse แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอฟังมุมมองของเราก่อนนะ ฟังมุมมองของเราก่อนนะ B inverse เข้ามา พี่จิวจะได้เป็น A B inverse หักล้าง จะได้เป็น I คูณด้วย B inverse
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็คือ A เท่ากับ B inverse ถูกไหม
ใช่
อ่ะ แล้วไงต่อ
แล้วก็ไออีกก้อนหนึ่งอะไอ C เท่า CA เท่ากับ I
อ่ะฮะ take
ถ้าเรา take A inverse
A inverse อีก ปรากฏว่าเราจะได้เป็น A inverse เท่ากับ C เฉยๆอย่างนี้ป่ะ
อืม
อ่ะแป๊บนึงนะมันติด I อยู่อย่างนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ A inverse หักล้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จิวจะได้เป็น A inverse เท่ากับอะไรนะ C ป่ะ
C
ซึ่ง อ่ะ และไงต่อ คราวนี้ ก็จะบอกว่า บ่งบอกว่าถ้า A inverse มันคืออะไรนะ1ส่วน A ป่ะ ถ้า1 ส่วน
อืม
A ปุ๊บ มันก็คือ B inverse ป่ะ อ่ะ ถ้าเราแทนเข้าไป
อืม
ก็จะได้เป็น1ส่วน B inverse เท่ากับ C อย่างนี้ป่ะ
อืม
แล้วเราก็ยกขึ้นป่ะ ก็จะได้ว่า B เท่ากับ C ป่ะ
ใช่
อ่ะ เพราะว่ากำลังติดลบอยู่ยกขึ้นบนได้ เพราะฉะนั้นได้ B เท่ากับ C ตอบคอควายถูก ใช่ครับ โอเค หรือเราสมมุติใครคิดไม่ออกนะ สมมุติตัวแปรก็ได้ สมมุติเป็น A แต่ว่าต้องสมมุติยังไงก็ได้ให้ A คูณ B ได้ I ซึ่งมันก็คือตัวตรงข้ามกัน อ่ะลองต้องกำหนดให้เป็นจริง แต่ถ้าใครใช้สมบัตินี้ได้ก็โอเค เยี่ยมใช้ได้ครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวรอ
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ อ่ะ ถัดมาพี่จิวไล่ต่อนะครับ ตัวต่อมาครับ หลังจากนั้นพิงได้ว่าตอนนี้พี่ตัด choice ตอนนี้เหลือแค่2 choice 3กับ4ต่อมาเขาบอกว่าเนี่ยคูณกันได้ i ก็ชัดเจนแบบเมื่อกี้เลย ก็คือมันต้องต่างคนต่างไปเลยนะ invert กันและกัน หรือเรา take invert ก็ได้ take b invert ไปก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้ b a เท่ากับเลยนะ b invert ทันปะ
อือฮึ
และถ้า a เท่ากับ b invert จำ adjoint ได้ไหม adjoint มันใช่อะไร det a คูณ a อย่างนี้ปะ
ใช่
adjoint คือสมบัตินะ ไม่รู้จำได้ไหมแป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตเปิดสรุปให้ดู นี่ เขาบอกว่าอันนี้เมื่อกี้อะไรนะ adjoint A ใช่ไหม adjoint A แป๊บเมื่อกี้มันถามมาเลยนะ det เลยนะแป๊บนึงนะ มันใช้ข้อหนึ่ง
เด็ก A คูณ A
det อะไรนะ det A คูณเลยนะ det A คูณ
A
A ใช่ไหม มันเป็น adjoint A เฉยๆใช่ปะ
อือฮึนะอาจจะ
อ่ะมันก็คือมันคือ adjoint A ป่ะเมื่อกี้
อาจจะ B แต่ก็
มันบอกว่า adjoint B เท่ากับเลยนะ
เอจบีเท่ากับ
det
det A คูณ A
A คูณ A นะ อ่ะ พี่จะใช้สมบัติอันนี้นะ สมบัติข้อ1นะ ในการจัดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะ A adjoint A อ่ะ det A คูณ I แต่พี่กลับมาใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปจัดรูปให้ดูก่อน อ่ะ จากสรุปที่พี่บอกไป ต่อมาพี่จิวได้ว่า ตัวตรงนี้ เมื่อกี้เราได้ det B inverse det A ใช่ไหมงั้นแปลว่าพี่แปลงไง พี่จะแทนค่าไงก็ได้นะ จะบอกว่าถ้าอย่างนี้ปุ๊บ สิ่งที่พี่ได้ออกมาก็คือadjoint B ก่อนก็ได้ เท่ากับเลยนะ det B inverse ปะ
B
คูณกันเลยนะ B inverse ปะซึ่งมันเท่าไหมล่ะ สูตร
อ่า
แต่ถ้าเมื่อกี้พี่จิวเพิ่มว่าอะไรนะ อันนี้มันเป็น adjoint B ใช่ไหม แต่เราแต่งเติมก่อนนะได้นะ เมื่อกี้สมบัติของมันคืออะไรนะ ถ้าพี่คูณ take อะไรนะ take B ได้ปะ
อืม
พี่ take B เข้าข้างหลังนะ ได้ไปเลยนะ adjoint B ปะคูณ B ปะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก้อนนี้ก็จะได้ไปเลยนะ det B inverse คูณด้วยอะไรนะ B อันนี้กับ B ปะซึ่งมันหักล้างกันได้ปะมันตัดกันได้ ซึ่งตัวนี้แป๊บนึงนะ เขาบอกว่าเท่ากันไหม เดี๋ยวกลับไปดูก่อนนะ adjoint B อ่ะ เมื่อกี้ที่ไว้ตรงนี้ A adjoint A หรือ adjoint A คูณ A ได้เลยนะ det A คูณ I ปะ
เอคูณ I
ซึ่งนี่มันเป็น det อะไรอ่ะแป๊บนึงนะกลับมาดูก่อน อันนี้มันเป็น det อะไรอ่ะ det B inverse ปะคนละตัวปะ
อืม
ต้องเป็นอะไร ต้องเป็น det B ถูกปะ
เจ็ดปี
งั้นแปลว่าที่ถูกต้องก็ต้องเป็นอะไร ที่ถูกคือ det B ครับ อันนี้คือผิด เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยตอบข้อ 3 ครับ โอเคครับที่ถูกคือ det B นะครับ จบสมบัติเรียบร้อยครับ